โอ้ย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 เอาอีกแล้วแม่นยังนี่
เออ
โอ้ย
ใช่ไก่ไหมเนี่ย
ฮะ
ใช่ไก่ไหม
ว่ามันห่านไหม
นกกระจอกเทศน้อย
อืม
มึงตีนตีนหยุ่มโอ
ลูกมันติ
มัน้มีนก
ย
ลูกนกกระจอกเทศ
กระ มันมีนกกระจอกกระจอกเทศพันธุ์แคะด้วยเหรอ
สวัสดี
ลูกมันลูกมัน
นกจอกนกจอกบ้านคอย
เหรอ
นกกระจาบ
เหรอบ้าน
อืม
มันมันมันบอแม่นเป็ดปะเนี่ย
แม่นอยู่บ่
อืม
เฮ้ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาคำเนี่ยจักหน่อยพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับผมดาร์ฟนะครับ
หึ
ก็ชื่อดาร์ฟแต่ถ้าชื่อเรียกสั้นชื่อบุญเติม
บุญเติม
ใช่
เอาบอกบุญเติม
อืม
อืม
โอ้
อันนี้สิเป็นน้องชายอาจารย์ออดเด้อครับ
น้องชายน้องชายคนเล็กในหอมแก้ม
ซื้อเหล้าเหล้าแต่บุญเติมมันเนี่ยมาโอ้
อืม อืม
โหพบ
คือกันเนาะ
คือกันครับผมสวัสดีครับผมจันทร์อดร้อยสี่มาพ่อกันอีกแล้วครับ
บ่ คือแฝดแท้มันเป็นไผคือแฝด
ฝาแฝด ฝาแฝดเลยเนาะ
แฝดคนละฝา
บ่
ฝาเดียวกัน แต่อีกคนนึงฝาคว่ำคนฝาไงาย
อันนี้ก็เป็นน้องไส้นะครับน้องไส้
ครับน้องชายเพิ่นมาเล่น
น้องไส้อาจารย์ออดมาเยี่ยมมายามอืม
น้ำ
อืม
เอามื้อนี้ก็
อ่ะ
สิให้ดาบนี่กินเป็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ตัวใหญ่เลย
อืม
ตอนแรกก็ฟันคอเลย
โอ้สีเปื่อยเลยเฉือนก่อนเด้อ
โอ้เขาเรียกว่าเฉยแล้วก็หั่นเลย
เอานะครับพี่น้องลุยเลยครับ
อือหือ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอยู่ไหน
อือหือ
นี่
ฉีกบ้าง
การกินต้องฉีกงี้
นะโอ้ย
เอาให้อาจารย์ออด
คล่องแคล่วแท้
อืม
ปาดตอนนี้แม่
นี่ฉีกให้ฉีกให้พี่ชายคนเล็กเลยอ่ะ
โอ้โ
อือหือ
อืม
หครับ
ครับส่วนผมก็นะไม่คิดอะไรมาก
อืมตัวบกเอฟเลยพี่น้อง
อืมนี่เอาไหมเฮีย
เอาเลย
เหรอ
นี่
จัดการเลยนะ
ขอเพียงล้างตูดให้ดี <laughs> อย่าเป็นลิศสีดวง
อย่าให้เป็นลิสีดวง
มักดากพี่น้อง
จิ้มครับ
ว่ามางด่าก่อนหมดเลยเนาะ
ห่วยของแค่
อ่า
อืมอันนี้น้ำน้ำ
อืม
อืม
หรอ
อืมน้ำมาอีกเอาน้ำมาใกล้ๆ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
ผมครับอ่ะอืม
อืม
อู้
น้ำจิ้มตรงนี้ละมือ
อืม อร่อยมากหืมอืม
อือ
อร่อยบอกใครเลยเนาะ
แม่น
แบบครับเอ้าลืม
อย่าบอกใครเด้อว่าแซ่บ
ถึงว่าลืมจิ้มเฮ้ยขนาดลืมจิ้มจริงยังอร่อยอ่ะ
นี่อันนี้สด
จิ้มแต่น้ำซุปก็ซื้อ
อืม
โอ้นี่ของแซ่บพี่น้อง
หนังเป็ด
นี่ของแซ่บ
เอ๊ะใส่อ่ะ
อือ
ใส่ในตัวนั้น
อืมอร่อยมากเหรอ
อือหือรอบดึกพี่น้องรอบดึก
เนี่ยมาจากมาจากเป็ดป่าอเมซอนเลยเนี่ยไปไกลมากเลยไกลมากที่ไหนนะลืมละ
มอ เฮ้ย
ป่าป่าอเมซอนตรงเนี้ยเออสายห้า
ไม่ใช่ฮะ
เพื่อจะหาพ่ออ่านปะ
อืมอืม
อือหือ
อืมพี่น้อง
แซ่บปะ
อืม
ลองเฮ็ดกินมาเลยครับ เขาเอิ้นอิหยังกับเมนูอะ
เป็ดพะโล้
อืมเป็ดพะโล้ครับ
อื้อหือคือกันหรอมะ
น้ำจิ้มน้ำซุปมีหมดครับ
ไม่สนใจเปล่าด้วย อร่อย
ครับทีนี้เราเราไม่ต้องพูด เฮาเฮาเงียบเฮาแบบมิดซีรีเลยแล้วแล้วเรากินย่ำอย่างเดียว นี่ มา มาใกล้ๆใหม่ แล้วก็ย่ำ
โอเค
เราเราเป็นแบบเอียงก็ เอส เอ็ม อาร์ ไหม
อืมอืม
แปลว่า
กินสเต็กแบบเงียบๆ
เขาแตกอย่างเดียว บ่ต้องเว้า
อือหือ อือหือ โอ้ย ยังมาพี่
อืม
อืมเอาอุ้ยน้ำเย็นฮี่
ยันนี่ยันนี่
น้ำเย็นฮี่มัน
อืม
กินมัน
อย่างที่
อือหือไม่ต้องไม่ต้องตรงแล้วสวบเลย
อ๋ออืม
เดี๋ยว
อืม
จะนอนเลี้ยวให้ดาบนั่น
อืม เราคือก็ขอยนะนี่น้องน้องเจ้าเยอะ
เออ
อืม
หูอยู่ดอกไผเป็นไผนั่นน่ะ
เรามองหน้า
อืม
แบบตาครับแพรวพราวเชียว ข่อยคือข่อยคืออะไรเนอะ
อืม ก่อยคือขี่เรามังไง
อืม
อืม
นี่คือที่เรามองไหนเนี่ย
เออมึงขี้เรามองไหน
อาจารย์นอดคือขี่เรามังไง
อืม
อาจารย์ตั้มคือขี่ยามังไง
อืม
เขาข่อยก็กินได้คือหมู่อยู่นี่
เอาเอาอีกเอาเอา
นี่ขนาดหมดอยู่น่องนึง
เอาดาบเอา
อืม
กิน
เดี๋ยวเนื้ออกต้นนั้น
เอาเอาเขาวะ
ฉีกอกต้นนั้น
ไม่ต้องแล้วนี่แหละ
เอายกให้เลยเอา
หืม
ยกให้เลย
ให้ทั้งตัวเลยเออ
เอาเลย
พูดเองนะ
อ่า
อ่าเออเออมันต้องจังซี่ละ
อืม
จังคือ
อืม
แฮนซีกแฮนซีกโลด
เราลืมจิ้มแป๊บนึง โห
<laughs>
แบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห
เอาเอาเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้มอบให้ครับน้องชายมาหาน้องชายอาจารย์ออดมาเยี่ยมมายาม
อืม อืม เหมือนผีผีปอบเลยนะ
ปอบยังกลัวน่ะ
อืม อืม อาจารย์ลองกินนะดูนะ ดูตรงนี้ตรงนี้ ลึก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 
โอ้ยตาย
อืม
อือหือ
อืมเอายกให้เลยดูดเลย
อ่า
เอาไปเอาดูดนานๆนะ
โอเค
อย่ามาอีกเจ้าอย่ามา
อืม
อืม
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ดมกันพิสูจน์กันน้ำยัง
น้ำอะไร อืม
ยันฮี่
คือสัน
ฮี่ข่อย
นี่ข่อย อืมอ่าอ่า
มันหกแสงเก่ง
อืมอืมอืม
เออ น้ำจันหิงเสียบเลยว่ะ
เอาเอานี่ดับนี่
อืม
เนี่ยเนี่ย เอาไหม
เอาแล้วผมตอนนี้
ผมได้ทั้งตัวเลยบอกนะ
อืม ผมได้ตัวคืนจะเงียบกริบเลย
เดี๋ยวเราจะแห่นดูกเอา
โอ้
อืม
ผมได้ทั้งดุ้นเลยนะ
เอายิงเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ใจเย็น
เอาให้หมดจานให้
อืม
เห็นบอกว่าอยากอยากกินบ่แม่นบ่
แต่ผมไม่อยากกินใช่แต่มันมีคนอยากเย็ดอ่ะ กินเป็ดนะไม่เย็ดเป็ดนะ <laughs> นะ ไม่เอานะ นิสัยเคยที่ทำกับหาในเราไม่เอานะ
อยากกินได้กิน
เคยทำอยู่
กิน กินคักๆเลย
อืม
จัดให้เต็มที่วันนี้ เว้าไทยก็ไม่ค่อยถ่องหรอก
อืม
บอกไทยไม่ถนัดนะนะ
มันเก็บกดกลิ่นยังไงไม่รู้
อืม มัน
ดูดมั้ง
มันกระดาษปาร์กนะ
อือหือ
อืม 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 เป็นไง อืมเป็นไงบ้างรสชาติมันความรู้สึกเป็นไงตอนนี้คือมันวิววิวไหม
มันใจมันวิววิวแล้วนะปั๊บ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 แล้วนะอยากปั๊บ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 เลย
มันไง ร้อยร้อยสี่เหรอ
อืม
สมอง กินสมองวะ
อืม
เราต้องวางแล้วพักซดน้ำหน่อย อือหือไม่ไม่ไม่กินเลยมั้ย
อืม
อืมอืม อร่อยมาก
เดี๋ยวกูก็กินน้ำตรงอกมันดูดยังนี่ตรงนี้
ไม่ดูดไม่ดูดเลย
ละ
<laughs> ดูดแต่ตรงนั้นนั่นน่ะ
เนี่ยที่ดูตัวนี้
โอ้โห โดนไม่โดดก็กินเหมือนเดิมแหละ
กินไปแล้วกินปาก
อ๋อ อืม
โอ้ย อ่า
มันมาควบคู่กัน อ๋อดูดมันดีเว้ย
อือหือ
อร่อย อืมข้าวกระดูกเพิ่มเนาะ
อือหือ อู้ไส้
อืม
ต้องให้อาจารย์ตั้มมึงดูไม่กินเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ จานตั้มไม่รู้ไปไหนวะเนี่ย
เงาไม่เป็นนะ
ยับหน่อยอืม
อืม เออ อืม โอ้โหโอ้โห
อืม
อีรีบวะนั่น
เนี่ยถ้าแบบจริงผมผมไม่เคยจับอะไรแบบนี้ดู อย่างนี้เลยทำให้เด็กมันดู แล้วเด็กมันช็อกกันดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โดนด่า เนาะเป็นการแสดงเนาะพี่น้องอาจารย์ออดกับวันนี้ก็สนิทกันแห้ง
อืมไม่ใช่
เป็นญาติเป็นญาติกัน
ญาติกันญาติห่างๆอย่างห่วงๆ อืม
จะห่วงกันอยู่
ก็เพิ่งรู้เป็นญาติกันเมื่อเมื่อวานก่อนมั้งเนาะ
เป็นพี่น้องทั้งเมีย
เออใช่ เจ้าเขาเจ้าเขา
อันนี้เป็นเป็นคนอ่างทองอาจารย์ออดกับมีเมียอยู่อ่างทองนะครับเป็นพี่น้องทั้งเมียบ่
อืม
อืม เมียคนไหนอะ
ฮะ
อย่าอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิอย่านิ่งไม่เอาไม่เอา เมียอาจารย์ออสเห็นอย่างเงี้ย เมียหลายคนนะ ส่วนมากอะสิบคนอะมีผู้ชายเก้าคนผู้หญิงคนเดียว <laughs> ผู้หญิงคนแก่ นอกนั้นตุ๊ด
ทำไมชอบเอาความจริงมาพูด
ไม่ใช่เอ้าเหรอขอคิดพูดเล่นนะเนี่ย
พูดเล่นแต่มันถูกจริงๆอ่ะ
เอ้าเหรอ เออคือแม่นแม่นแม่นเหมือนตาเห็นเลย
เอาเอาเอากินมานี่
อืม
เอาเดี๋ยว
จะปาดให้
ปาดที่ไหนโอ้โหรู้สึกเหนียวเหนียวแล้ว
อืมเดี๋ยวจะช่วยให้
มาติดแค่วนะ มาดูหน่อย
ปาดอกไก่ โอ้โห
อืม
โอเค
เยี่ยม
อืม
ดึงดึงอือหือ
เอานิ้วไหม
ไอ้ยอย่าเลย
โอ้
นี่ไม่เอาเอาแต่เนื้อ
โหนี่
อืม
เอา
อาจารย์ออส
เอานี่
ผมมีน่องอยู่
เอา
อืมเอาไหมอ่ะ
น้องเอาเลยเอาให้น้องเอา
ต้องต้องต้อนรับแขกต้อนรับแขก
อ่ะอ่ะตอนรับแขกอ่ะอ่ะอ่ะ
ให้น้องชายกินเยอะๆอืม กินเลยคำโอโอเลย
ขโม
อืมคำตาตีอ่ะ
อืม
คำใหญ่ๆเลย
อืม
แต่เคี้ยวให้มันลงนะ
อืม อืม
<laughs>
ไปดู
เออ
อืม
โอ้มือนี่ก็ อากาศเย็นอยู่เด้อพี่น้องก็อยู่กรุงเทพก็ได้
ลมหนาววิวีเป่าหมอยว่อยๆพี่น้อง
ลมวีวีพัดหมอยไปแล้ว
ในต้อนรับ เป็นญาติห่างๆของอาจารย์ออดเนาะพี่น้องทั้งเมียครับ
อืม
ได้
ดีใจดีใจเห็นน้องเห็น
พูดไปก่อนพูดไม่ออกตอนนี้
บ่บ่ได้เจอกันจักปีหรอ
โอ้ หลายปีเลยเนาะ
ประมาณร้อยกว่าปีอะ
โอ้ ว่ามันวัตถุโบราณเลยเนี่ย
ตั้งแต่เจ้ายังไม่เกิดเลยตั้งแต่นั้นผมยังหัดโดดยางอยู่
ตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะจนได้
อืม
ครับ
มาพ้อกันอีกทีนึงใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เห็นกันแต่น้อยๆมันได้เนี่ยนี่กำลังมาพอกันอีกทีนึงเนี่ย ดีใจกันเลยเอาเนี่ยมาสู้น้องสู้นุ่งกิน
อยากกินเป็ดพะนะ
อยากกินเป็ดก็เลยไป
ก็เลยไปหาเป็ดมาให้ไปซอยมา
หาเป็ดมาเฮ็ดให้กินครับ
กิน
ซอยมันต้มพะโล้
กินเป็ดนะครับไม่ใช่เย็ดเป็ด นะ อาจารย์ออนนะ
ครับ
ไปเจออาจารย์น็อตได้ไงทำไมถึงรู้ว่าอยู่นี่
สวัสดี
ตอนนั้นเหรอ
ดู YouTube ใช่ไหม
ดู YouTube Facebook มีไม่มีเนาะ ตอน Facebook ยังไม่เกิดเนาะ
บ่ บ่บ่ตั้งเกิดแล้ว
ไม่ใช่ที่ที่เจอที่มาเนี่ย
อ๋อ YouTube YouTube
เห็น YouTube
YouTube เลย
ได้ยินว่าอยู่กับทุ่มล้มสิบเก้าก็มาเลย
รีบมาเลยแล้วคือ
คือมาถึก
ก็ ตอนแรกถามทางเข้ามาเขาบอกไม่รู้ก็เลยจับ จี พี เอส มาปุ๊บ จี พี เอส ก็สิริพาชิดซ้ายเล็กน้อยก็ลงคลองเลย เราต้องเดินมาถูกได้ก็เพราะว่าเดินมาเอง
อ๋อ
จริง
ครับผมมื้อนี้กับพ่อไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ
เออโอ้ยเดี๋ยวลืมตัว
โอ้ยขอโทษครับ
ขอโทษครับ
โอ้ซักโคก
ผมกับทีมงานอาจารย์ออดร้อยสี่กับพ่อไว้ส่ำนี้เนาะคนนี้กับบ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะเป็นพี่น้อง
โอ้ครับ ครับ
หรือเป็นญาติพี่น้องทางเมียอาจารย์ออดเนาะเพิ่นได้โอกาสมาเรียนนำ
อืมเป็นน้องชายผมเองครับ
การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพผมกับทีมงานก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้ทุกคนลำๆรวยๆครับถือเลขเด้อผู้ใดมีโอกาสก็แวะมากินน้ำกันได้ครับอยู่กับทุ่มลมสิทธิ์เก่า นครปฐมพุทธมณฑลสายสี่ครับเข้ามาแล้วก็โทรหาได้เลยเลยครับเบอร์ เบอร์ยังอาจารย์ออด
เบอร์ยัง
ฮะ
เบอร์เจ้ายัง
มืดตึ๊บ
<laughs> เบอร์เดี๋ยว add ไลน์มาเด้อครับเดี๋ยวสิปักลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ฝาก
สวัสดี
อยู่ดี
อืม
ครับ
มีแห้งทุกผู้ทุกคน
กดไลค์กดแชร์นำไปด้วยครับเด้อ
อ้าวเป็ดยังคามืออยู่เลย
อ่ากินดี